ให้ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในบริเวณกลางท้องเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องของเรานะจ๊ะ โดยสมมุติว่าร่างกายของเรา ปราศจากอวัยวะภายใน ไม่มีตับไตไส้พุง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงๆเหมือนเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงลงไป และก็ใจเนี่ยของเราเนี่ย ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็นึกน้อม หลวงปู่ทองคำเนี่ย ซึ่งเป็นตัวแทน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระผู้ปราบมารเนี่ย นึกอาราธนาท่านเนี่ย ให้เข้ามาสิงสถิตอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในบริเวณกลางท้องของเรานะจ๊ะ ให้นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ย ด้วยจิตที่เลื่อมใส ศรัทธา ในองค์ท่าน อย่างไม่มีประมาณ ให้นึกถึงท่าน อย่างเบาๆสบายๆ โดยจิตที่เลื่อมใส ศรัทธาในพระผู้ปราบมาร นึกถึงภาพของท่าน หลวงปู่ทองคำที่ อยู่ข้างหน้าพวกเรา ทุกๆคนนะจ๊ะ นึกถึงท่านอย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆนึกอย่างเบาๆ เท่าที่เราจะนึกได้ อย่างง่ายๆและก็ผ่อนคลาย พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึง พระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าเรานึกถึงท่าน ท่านก็จะนึกถึงเรา โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษ สำหรับท่าน ในสมัยที่ท่านยังมีกายมนุษย์หยาบอยู่ ที่ท่านได้ สละชีวิต เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการที่ จะเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้บรรลุ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีโน้น หวนกลับคืนมาใหม่เนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญทีเดียว เพราะชีวิตก็ถือว่าเป็นที่สุด ของมนุษย์ทุกๆคน ท่านสละชีวิต บูชาธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะให้ความสำคัญกับ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์บรรลุ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า เหนือกว่าชีวิต มากมาย และท่านก็ได้ตั้งมโนปณิธานว่า ถ้าได้บรรลุธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุแล้ว แต่จะเป็นทนายแก้ต่าง ยืนยันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยชีวิตเช่นกัน เพื่อให้ มวลมนุษยชาติผู้มีบุญทั้งหลาย ได้คุ้มค่ากับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาส มาปฏิบัติธรรม และก็เข้าถึงธรรมเช่นเดียวกับพระองค์ท่านด้วย พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ท่าน ตั้งมโนปณิธานอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญสำหรับท่าน แม้ท่านละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม เป็นสมณะเทวบุตร อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต หรือที่เราคุ้นเคยกันว่าดุสิตบุรี วังบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ยามใดที่ถึงวันนี้ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ท่านจะหวนระลึกนึกถึงสมัยที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ ได้สละชีวิตเป็นปรมัตถบารมี ได้ค้นคว้าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้หวนกลับคืนมาใหม่อีก ท่านปลื้มใจทั้งที่อยู่ในมนุษย์ และในเทวโลก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจึงเป็นวันที่สำคัญ ที่ลูกทุกคนซึ่งเป็นลูกหลานของท่าน ผู้ที่มาภายหลัง จะอยู่ในสายตาของท่านตลอด เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคน ตั้งใจ ตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ด้วยจิตที่เลื่อมใส ด้วยความเคารพเทิดทูนอันสูงสุด อย่างไม่มีประมาณ แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังเรื่อยไป ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพราะว่า บริกรรมภาวนานี้เนี่ย เป็นคำสอน ที่ออกมาจากปากของหลวงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เป็นปกติของท่าน ที่ท่านได้ สั่งสอน ผู้มีบุญทั้งหลาย ที่จะให้เข้าถึงธรรมเช่นเดียวกับท่าน คำว่าสัมมาอรหังนี้เนี่ย เป็นปกติของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าเรารักและเคารพเทิดทูนท่าน นอกจากนึกถึงองค์ท่านแล้วก็ต้องประกอบบริกรรมภาวนาเนี่ย สัมมาอรหังเรื่อยไปอย่างสบายๆจนกว่าคำภาวนานี้เนี่ย จะเป็นหนึ่งเดียวกับองค์ท่าน แล้วก็เลือนหายไป เหลือแต่พระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา อย่างเดียวนะจ๊ะ เมื่อ เราบรรลุวัตถุประสงค์ ที่ใจหยุดนิ่งได้ พ้นจากนิวรณ์ทั้งห้าแล้วเนี่ย เห็นพระเดชคุณหลวงปู่ชัดใส แจ่มอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป ให้นิ่งอย่างเดียว อย่างที่ท่านต้องการ เพราะว่าสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านจะกล่าวคำนี้เสมอจนตลอดอายุขัยของท่าน ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ถ้าจะถูกใจท่านแล้วก็ ต้องหยุดนิ่งให้ได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับ ลูกๆหลานๆของท่านทุกๆคนนะจ๊ะ ที่จะต้องให้เข้าใจให้ถูกหลักวิชา เรื่องราวของท่านยังมีที่ลึกซึ้งกว่านี้มากมายนัก เพราะนอกจากจะค้นคว้าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาคโปรด หวนกลับคืนมาใหม่แล้วนะ ท่านยังทำภารกิจที่สำคัญ ต่อจากนั้น คือการปราบมาร ที่เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมาน ของชีวิต ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ท่านทำอย่างนี้ จนกระทั่งหมดอายุไข ไม่ไปแรมราตรีที่ไหนเลย นิ่งอย่างเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านทำมานับภพนับชาติไปทั่วแล้ว ตั้งแต่เริ่มมีธาตุมีธรรมมีเห็นมีจำมีคิดมีรู้ เริ่มมีธาตุธรรมเกิดขึ้น ก็สู้รบปรบมือกับพญามารเนี่ยเรื่อยมาตลอด จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะประกอบพิธี บูชาครูวิชาธรรมกาย ให้หลุดยังจิตให้เลื่อมใส ศรัทธาประสาทะ แด่พระเดชคุณหลวงปู่ ด้วยชีวิตจิตวิญญาณของเรา ที่ใส สะอาดบริสุทธิ์กันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปลูกทุกคน นิ่งอย่างเดียว ตรึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เรื่อยไป จนกว่าจะถึงเวลาสว่าง ที่กายวาจาใจของเราใส สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วเนี่ย เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ เหมาะสม ที่เราจะได้ประกอบพิธีอันยิ่งใหญ่ เราจึงจะ ประกอบพิธี ไหว้ครู วิชาธรรมกายกันต่อไปนะจ๊ะ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาปลปตาปัจเจกานัญจะยังพลัง อรหันตานัญญเตเจนะรักขังวันทามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ